สวัสดีครับ พบกับ Channel Artornative กับเกม One Piece Bounty Rush ครับผม ก็ในวันนี้นะครับ ผมจะมาไต่ rank ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับคะแนนที่ผมได้อยู่ตอนนี้ก็คือ แปดพันสี่ร้อย นะครับ เป็นคะแนนที่เฉียดหมื่นแล้วนะครับ ก็พยายามจะไต่ได้ขึ้นหมื่นภายในวันนี้นะครับ ซึ่งก็พยายามเต็มที่นะครับ ซึ่งแม่งยากมากตึงมากนะครับ และเป็นและพอดีสองด่านนี้เป็นด่านที่ผมถนัดด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มาดูกันว่าถ้า rank ระดับนี้นะครับ เราจะเจอทีมแบบไหนบ้างแต่ผมบอกเลยว่าทีมเหล่านี้เป็นงานมากๆนะครับ เราจะไม่ค่อยเจอสายวิ่งดึงธงแรกแล้วนะครับ สายโล่ก็คือจะแบบทำงานกันแบบโอ้โหแบบสุดยอดมากนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าพลาดจังหวะเดียวเราคือเราเรียกได้ว่าชิปหายเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับไม่รอแล้ว
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。
お前らの伝説のヒーローになってやる。
ครับตาแรกนะครับเห็นไหมฮะเขาก็เอาก๊อตมาดักเราอะก็คือแบบยากนะผมบอกเลยว่าตึงมากนะ คือตึงมากๆเลยเฮ้ย <laughs> นึกว่าไม่มีมันยืนอยู่ตรงนั้นนะแต่ผมจะขึ้นไปเรียงตัวเลยฮะทีนี้ต้องเรียงตัวแล้วล่ะนี่แหละโอ้โหอัดเบามากอัดเบามากอ่ะไม่มีใครกันกันแถวสองเลยเพื่อนงั้นผมยึดก่อนแล้วกัน อะไรวะเนี่ยไอ้นั่นมันโดนตัดเลือดแล้วดิโดนตัดเลือดไปคนโดนตัดเลือดไปคนไงเออโดนตัดเลือดไปไหมอ่ะนะครับต้องกันธงแล้วร้องเพลงเลยเฮ้ยว้าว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 โอ้นี่ตรงนี้มองไปไหนมองไปไหนมองไปไหนหนวดดำอุ้ยก๊อตมาเว้ยก๊อตมาเว้ยไม่ดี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 แล้วไม่ดีแล้วเฮือสองหมื่นครับรู้ว่าจังหวะนี้ไม่ดีแล้ว เอาละครับถึงตาสายวิ่งของผมฮะมาดูเทคนิคการเล่นสายโอเด้งของผมนะครับผมหลายคนจะรู้ฮะ หลายคนจะรู้ว่าโคตรทำไมเล่นเล่นกากแบบ อ้าวดอนแล้วเมื่อกี้เห็น ไม่โดนเหรอเออเสียดาย
お前が誰に勝てるって？
รู้ รู้แกจะเล่นไม้นี้แกจะเล่นไม้นี้แต่แกไม่มีการตายไง เอาละครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเด้งเฮ้ย เออกันหน่อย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  ปุ๊บ จบแล้ว
俺と一緒に世界をひっくり返さねえ。迫撃において一緒に恩恵こそが最強の手だ。
ครับตาที่สองครับผม พอจะเล่นตานี้ตาเดียวแล้ว เออเล่นสองตาพอนะครับปกติผมจะเล่นสามนะครับวันนี้ผมจะเล่นแค่สองพอเพราะว่าแบตผมเหลือสิบเอ็ดนะครับแบตจะหมดแล้ว ตรงกลางนะตรงกลาง ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เข้ามาในรูมเข้ามาในรูมแล้วเป็นไรวะ อยู่บนนะ โหดจริง เฮ้ย อะไรนี่ผม ผมยังไม่โดนตัดเลือดนะเว้ย อืมดี อยู่ในรูมนะอยู่ในรูม ตรงกลางเนี่ยจะยึดกันได้ไหม เพราะผมกันตรงนี้ได้ไม่นานนะครับผมกันตรงนี้ได้ไม่นานแน่นอนนะ เนี่ยมันมากันแล้วฮะ skill ผมรีไม่รีไม่ทันหรอกครับจังหวะจังหวะไม่ได้ จังหวะไม่ได้ครับจังหวะไม่ได้ ยึดตรงกลางได้ก็จบครับเกมนี้เป็นของเราฮะ แบตจะหมดแล้วครับผมขอชนะนะแบตจะหมดแล้ว อย่าแพ้อย่าแพ้ สวยนี่นี่นี่ เราเจอใครรอ เจอรอเจอรอ ยึดไปเพื่อน เฮ้ยเพื่อนตายแล้วเหรอ เพื่อนเพื่อนเกมแล้ว โอ้ ข้างบนข้างบนกันข้างบนไว้กันข้างบนไว้เพื่อน ข้างล่างข้างล่างโดน แต่ข้างล่างธงเต็มอยู่นะ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมกอดหรือเปล่า กำลังลงไปกำลังลงไปใจเย็น กำลังลงไปนี่ไอ้พวก นี่ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว โอ้ โอ้แบตจะหมดแล้วครับ สุดยอดแห่งความยาก ผลงานครับเพื่อนๆ เอาละครับนี่ก็เป็นการลงแรงนะครับเอาเล็กๆน้อยๆพอนะเพราะแบตผมจะหมดนะครับผมก็อันนี้ถือว่าเป็นแรงที่สูงมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกทีถ้าแต้มผมถึงหมื่นนะครับจะมาเล่นเพื่อนดูว่าถ้าหมื่นหนึ่งเนี่ยผมจะเจออะไรมากนะครับงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนก่อนแบตจะหมดนะจ๊ะผมลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า